เอาละครับก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะฮะยินดีต้อนรับเข้าสู่ ModSkinGta Channel ได้อยู่กับผมนะฮะแบงค์โคซ่านะ อันนี้ก็จะมา แจก mod Prototype กันนะครับ ก็เดี๋ยวจะ mod นี้เป็นยังไงเดี๋ยวไปดูกันเลยครับ ก็เดี๋ยว เราทำการครับเปลี่ยนตัวละครกันนะ นี่ครับผมกดแท็บนะครับ แล้วก็เลื่อนลูกกลิ้งเมาส์นะครับผม ซึ่ง ตัว skin นี้ไม่มีผลต่ออาวุธที่มันถือนะครับ โอเคนะครับนี่ครับก็มีอยู่3 skin นะ ตัวธรรมดาแล้วก็ ถือดาบยาวแล้วก็กรงเล็บแล้วก็หมัด แล้วก็ร่าง CJ เหมือนเดิมครับ โอเคนะครับผม ก็นะฮะถ้าจะถืออาวุธของมันฮะให้ นี่ครับไปเอามีดสั้นมานะครับผม ซึ่งมันก็รูปอาวุธมันก็จะหายไปครับเป็นแบบนี้ครับ โอเคเดี๋ยวฟันให้ดูนะนี่นะครับผม โอเคนะประมาณนี้นะครับ อาจจะเห็นไม่ทันนะดูนะ นี่ครับผมอย่างไวนะครับวิ่งก็ไวนะ กระโดดก็นะครับผมก็ถ้าอยากให้กระโดดสูงก็กดค้างนะครับผมโอเค กดครับนี่ครับผม สูงมากเลยครับ แต่ถ้าเรากดแป๊บเดียวนะครับมันก็ สูงไม่มากนะนี่ครับ ต่อไปก็จะเป็นการเปลี่ยนร่างฮะ เหมือนกินเพื่อเพิ่มพลังในเกม Prototype ฮะ ให้เปลี่ยนเป็นอาวุธนะมีดเหมือนเดิมฮะหลังจากนั้นให้กดเดี๋ยว น่าจะตัวไหน เดี๋ยว ไม่อยู่เฉย กดตัวนี้นะครับกดคลิกขวาเล็งที่ตัวที่ต้องการเปลี่ยนร่างนะครับแล้วกด พร้อมตัว X นะครับผม คลิกเล็งนะให้เป็นเป้าสีเขียวอย่างนี้แล้วกดตัว X นะครับ มันก็จะทำการกินนะครับ แต่ทำไมนี่ไม่ตาย ตัวละครค้างไม่เป็นไร โอเคเดี๋ยวลองตัวนี้นะครับผม กดคลิกเล็งแบบนี้ครับแล้วก็ มันไม่อยู่เฉยอะ เดี๋ยวเอา ตัวนี้ก็ได้ นี่นะครับผม โอเคนะครับเปลี่ยนร่างครับ โอเคได้กลับร่างเดิมก็นะครับกดแท็บแล้วก็เลื่อนลูกกลิ้งเมาส์นะครับ เนี่ยผมก็จะกลับเป็นร่างเดิมครับ โอเคนะครับผม ซึ่งตัวนี้ เนี่ยเดี๋ยวฟันให้ดูอีกนิดหน่อยนะ นี่ แค่เรากดคลิกฟันนะมันก็จะไปหาเองเดี๋ยวดูนะ นี่ นะครับผม โทษทีครับผม โอเคนะ เดี๋ยว ซึ่งมีดนี่คมมากเลย กระทั่งรถถังยังระเบิดเลยครับ นี่นะ นี่ โหดูนะ คมมากนะ ฟันรถถังระเบิดเลยฮะ ระเบิดแล้วนะ โอเคนะ ผมก็ ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูวิธีลงกันเลยดีกว่าครับ โอเคนะครับผม แล้วก็มาอยู่หน้าเดสก์ท็อปกันแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะมา ลง mod Prototype กันนะครับ ก็ขั้นแรกให้เพื่อนๆนะครับ โหลดนี่ครับ ไฟล์ตัวนี้มาก่อนนะครับ เมื่อโหลดมาแล้วให้ทำการแตกไฟล์นะครับ โอเค รอสักครู่นะ โอเคนะครับผม ก็จะได้แบบนี้ฮะ ลองคลิกเข้าไปดูนะครับ ก็จะมีเยอะแยะเลยนะครับ ทั้ง CLEO แล้วก็ตัวนี้ครับ ก็รูปภาพนะครับผม ก็จะมีให้ดูนะครับ นี่นะครับ โอเค ประมาณนี้นะครับ มาเดี๋ยวเรามาเริ่มลงกันเลยดีกว่านะครับ ก็ขั้นแรกนะครับให้ลงนี่ครับ ตัว CLEO ของมันนะครับ ลงไปในโฟลเดอร์เกม GTA ของเพื่อนนะครับผม โอเคนะครับ เลือก โอเค แล้วก็กด next ไปนะครับ กดไป กดไปนะครับ โอเค แล้วกด ตรงนี้ติ๊กออกนะครับ โอเค ลงเสร็จแล้วก็นะครับ นี่ครับ มาตัวพวกนี้กันเลยดีกว่าครับ ก็นะครับ นี่ครับ ก๊อปนะครับ 3 โฟลเดอร์นี้ครับ ไปใส่ในโฟลเดอร์ GTA ของเพื่อนเลยนะครับ โอเคเดี๋ยว นี่คลิกขวาแล้วก็วางไปเลยนะครับ ก็ของผมนะครับ ลงไว้แล้วนะครับ ก็จะขึ้นนะครับ แต่ ถ้าของใครยังไม่ลงก็จะไม่ขึ้นนะ หรือว่า อาจจะขึ้นก็ได้ เพราะว่าไฟล์มันอาจจะมีอยู่แล้ว แล้วก็ ไปซ้ำกัน ก็ให้เพื่อนๆนะครับ สำรองไฟล์ไว้ก่อนครับ เผื่อว่าลงไปแล้วแล้วเล่นไม่ได้ หรือว่าเล่นแล้วหลุด โอเคนะครับ ก็กดไปนะครับ โอเค รอ เสร็จแล้ว ต่อไปนะครับ ตัวนี้นะครับ เข้าไปนะครับ นี่คุมนะฮะ copy ทั้งหมดเลยนะครับ เหมือนเดิมนะครับ ก็ วางไปเลยในนี้ กดไปนะโอเค ตัวนี้นะครับ ลง ผ่านโปรแกรมตัวนี้ นี่ ถ้าใครยังไม่มีก็เดี๋ยว ด้านล่างคลิปนะครับจะมีลิงก์โหลดนะครับให้เพื่อนๆโหลดมานะครับ โอเคนะครับก็คลิกเข้าไปนะครับ ก็เลือกตรงนี้นะ โอเคนะครับมาที่โฟลเดอร์ GTA ก็โฟลเดอร์นี้นะครับแล้วก็ GTA 3โอเคนะแล้วกดลูกศรนะหัวลง แล้วก็ไปไฟล์ mod นะครับ นี่นะครับแล้วก็ GTA 3 ก็ คุมไปเลย นี่เรากด แล้วก็กดเซฟนะครับ โอเคนะแล้วก็กล่าวไป ไหนหมดหรือยัง ก็หมดแล้วนะครับผม โอเคนะครับผมก็วิธีลงก็ประมาณนี้นะครับ ก็สำหรับใครที่แบบลงแล้วมีปัญหาก็ให้ ทำตัวเกมแบบเพียวๆเลยนะครับแล้วก็ ลงแค่ พวกมอดนี้อย่างเดียวนะครับ ก็เวลาลงมอดก็ให้เพื่อนๆครับสำรองไว้ด้วยนะครับพวกตัวเกมที่สมมติว่าเราลงไว้แล้วมันเล่นได้ก็ให้สำรองนะครับ เผื่อเราลงไปแล้วมันเล่นไม่ได้เราจะได้ ไม่ต้องเสียเวลาลงใหม่อะไรประมาณนี้ ก็ วิธีลงก็มีเพียงเท่านี้นะถ้าหากเพื่อนๆชอบก็อย่าลืมนะกดถูกใจแล้วกด Subscribe ผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ สวัสดีครับ